สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับลำไยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลำไยพามาชมทะเลนะคะ ตอนนี้น้ำลดแล้วค่ะทุกคน ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ อันนี้นะคะอยู่ตรงอ่างศิลานะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ ดูสิคะ ตรงนู้นก็จะเป็นภูเขานะคะ ค่ะดูสิ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นภูเขา ค่ะ เขาเรียกว่าเขาสามมุกนะคะ ตรงนี้ข้างบนนะคะ เขาก็จะมีลิงเยอะมากเลยค่ะทุกคน เขาสามมุกนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลก็คือ ก็จะมีชาวประมงนะคะ เขาทำแบบว่าเพาะหอยอะค่ะ น่าจะเป็นหอยแครงนะคะ เลี้ยงหอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูสิทุกคนเนี่ย น่าจะเป็นหอยแครง หอยแมลงภู่ประมาณนี้ค่ะ เป็นเหมือนพื้นที่ทำกินเนาะ ค่ะ เพราะตรงนี้ก็คือเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆป่าชายเลน คือเป็นเลนตมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับแบบว่าเพาะพันธุ์สัตว์ทะเลอะไรประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ จะไม่เหมือนแถวชายหาดนะคะ ที่เป็นพวกหาดบางแสนนะคะ หรือหาดแถวสัตหีบพัทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตรงนี้คือก็จะเป็นเหมือนเป็นเลนตมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ก็เลยถ่ายให้ผู้ชมดูเนาะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้มาทานอาหารนะคะ ที่ริมทะเลนะคะ เราก็สั่งมาไม่เยอะค่ะ อากาศดีนะคะ อันนี้ตรงร้านครัวชมพูนะคะ ค่ะ แล้วก็จะสั่งเมนูก็จะมีเป็นหอยนางรมนะคะทรงเครื่องนะคะ หอยตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะ หอยนางรมทรงเครื่องค่ะ เครื่องเน้นๆเลยค่ะ ก็จะมีพวกกระเทียมเจียวนะคะ มีผักกระเฉดนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็ยำไข่แมงดาค่ะ
ของเจ้าบ่มันใหม่
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ แต่ลำไยชอบเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ อร่อยค่ะทุกคน
อันไหนที่บ่จำเป็น
ดูสิ เส้นเหนียวนุ่มเลยค่ะ แล้วก็กุ้งตัวใหญ่มาก
มากก็จั่งขาย
นะคะ กุ้งตัวใหญ่เลยค่ะ
เราบอกว่าเตรียมสั่งขายให้เบิด
นะคะ แนะนำเลยนะคะร้านนี้ อร่อยค่ะ
แม่สิเปิด
อันนี้ไอ้ชายนะคะ ไอ้ชายนี่ชอบมากเลยค่ะ อากาศดีนะคะ แต่ฝนนะคะ ฝนช่วงนี้ยังอยู่หน้าฝนอยู่ค่ะ อุ๊ย ขอบคุณมากนะคะ มีคนตักอาหารให้ด้วยค่ะทุกคน <laughs> อร่อยค่ะ ค่ะ กุ้งตัวโตๆเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะทุกคน ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น หอยนางรมนะคะ ตัวใหญ่ๆค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนดูสิ ตัวใหญ่มาก อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อหวานเลยนะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ แล้วก็เครื่องต่างๆนะคะ นะคะ ซูชอบมากเลยค่ะ ซูหรือว่าไอ้ชายนะคะ แต่ส่วนมากก็จะเรียกซูนะคะ
แต่วันไปง่ายๆ มันเพิ่นนั่น ไปฮอด
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลำไยนำมาฝากไว้เท่านี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามนะคะ ลำไยนะคะ ลำไยฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ